ไกลสุดตากว้างใหญ่รมหายใจฉันคือฝุ่นดินก็เรื่องสารใหญ่ทุกชีวินจากพื้นดินเป็นไออุ่นสู่บ้านเรา เธอฉันใกล้ชิดกันในบ้านดินเธอฉันในอ้อมกอดของแผ่นดินหากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังแสวงหาที่พักอาศัยตามปัจจัยสี่ที่มาเติมเต็มแก่ชีวิตโดยที่ไม่อาจร่วงรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนเส้นทางชีวิตที่แปลผันและไม่แน่นอนข้างหน้า คุณอาจจะเสียเวลาและหยาดเหงือ่อไปเกือบครึ่งหรือทั้งชีวิตรวมทั้งต้องเผชิญกับความยุ่งยากซับซ้อนมากมายเพื่อแลกกับบ้านสักหลังหนึ่งบ้านดินเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการความง่ายในชีวิตและต้องการที่จะเห็นเรื่องของปัจจัยสี่เป็นเรื่องที่ง่ายเป็นเรื่องปกติสำหรับคนท,ทั่วไปที่จะเข้าถึงเรืมีมันได้เพราะธรรมดาเนี่ยเรา ทำให้ปัจจัยสีเป็นเรื่องที่ไกลเกินฝันสำหรับคนเป็นจานวนมากและก็บ้านดินไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นแต่เป็นสิ่งที่เก่าแก่ที่สุดในโลกและเป็นสิ่งที่ยั่งยืนและได้รับการพิสูจน์ว่ามั่นคงปลอดภัยมายาวนานที่สุดในโลกบ้านดินเป็นภูมิปัญญาอันเก่าแก่ของมนุษยชาติที่ถูกพัฒนามานานนับพันนับหมื่นปีจนถึงปัจจุบันในอดีตหนึ่งในสามของประชากรโลก อาศัยอยู่ในบ้านดินแต่น้อยคนนักที่จะเชื่อหรือเข้าใจในข้อเท็จจริงนี้เพราะเกิดความคุ้นชินกับสภาพบ้านสมัยใหม่หลังจากมีการคิดค้นคอนกรีตซึ่งทำให้บ้านดินค่อยๆลดหายไปบ้านดินเป็นภูมิปัญญาอันเก่าแก่ที่เราน่าจะนำมาต่อยอดและพัฒนาต่อไปเพราะบ้านดินมีคุณลักษณะพิเศษหลายอย่าง ที่สาคัญคือบ้านดินเป็นสิ่งที่ทําได้ง่ายที่สุดใครๆก็ทําบ้านดินได้ขอให้มีร่างกายปกติไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนแก่หรือคนอยังไงก็ได้เพราะว่าบ้านดินไม่ต้องการความชํานาญไม่ต้องการผู้เชี่ยวชาญอะไรใครๆก็ทําได้ทั้งนี้อุณหภูมิในบ้านดินยังเป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะกับการอยู่อาศัยของมนุษย์อย่างยิ่งในแถบทะเลทรายปกติจะร้อนมากในเวลากลางวัน และหนาวมากในเวลากลางคืนซึ่งหลายแห่งอาจมีสภาพอากาศไม่แตกต่างจากทะเลทรายนักหากไม่มีไฟฟ้าไม่มีไม้ฟืนมนุษย์คงไม่สามารถดํารงอยู่ได้แต่บ้านดินสามารถปรับอุณหภูมิภายในบ้านให้เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยได้โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานมากมายอย่างปัจจุบันฟาดินยังมีผลดีต่อสุขภาพมากด้วย ทําทำให้เราอยู่ห่างไกลจากสารเคมีหรือแม้แต่ซีเมนต์ก็ยังมีใช้น้อยมากนอกจากนี้บ้านดินยังเกื้อหนุนเราในด้านจิตใจด้วยว่ามนุษย์ยุคใหม่ถูกปบ่มสอนให้มีความสามารถเพียงเฉพาะด้านเฉพาะทางหากต้องการอะไรก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นมาหากต้องการบ้านเราคงนั่งคำนวณค่าจ้างช่างมากกว่าจะลงมือทำ แต่การทำบ้านดินจะช่วยให้มนุษย์ค้นพบศักยภาพในการสร้างสรรค์ที่หล่นหายไปเรื่องใหญ่ๆที่เคยเป็นปัญหายุ่งยากอย่างการมีบ้านสักหลังเป็นของตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันอีกต่อไปด้วยทางเลือกเล็กๆนี้กับบ้านดินเทคนิคในการทำบ้านดินมีอยู่หลากหลายวิธีแต่สำหรับตัวปีนี้เราจะเสนอสองวิธีที่สำคัญมากง่ายมากก็คือ วิธีแบบทําอิดก่อนซึ่งเรียกว่าแบบ Adobe แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งเราเรียกว่าแบบโครงไม้ไผ่การก่อสร้างด้วยอิดดินดิบสามารถจําแนกออกเป็นขั้นตอนง่ายๆคือ 1. ฐานรากในกรณีพื้นเป็นทรายหรือหินอาจไม่ต้องทําฐานก็ได้หรือจะทำฐานคอนกรีตบนดินฐานที่ทำจากก้อนหินก่อด้วยคอนกรีตก็ได้ แต่ถ้าพื้นเป็นดินเหนียวจะต้องทำฐานคอนกรีตที่แข็งแรงเพราะพื้นดินเหนียวจะขยายตัวมากเมื่อเปียกและหดตัวมากเมื่อแห้งจะทำให้ฐานไม่อยู่ตัวการทดสอบว่าดินที่เรามีอยู่นี้ว่าจะเอามาทำเป็นบ้านได้ไหมก็มีหลายวิธีในการทดสอบวิธีง่ายๆก็คือเอาดินที่เรามีอยู่เนี่ยมาผสมน้ำแล้วก็นวดในมือแล้วก็ปั้นเป็นเส้นขนาดเท่ากับนิ้วมือ ยาวเท่ากับนิ้วมือกว้างเท่ากับนิ้วมือแล้วก็จับปลายข้างหนึ่งย่อนลงถ้าปรากฏว่าเส้นดินนี้ขาดร่วงลงพื้นแล้วก็แตกกระจายไปเลยนี่ใช้ไม่ได้แสดงว่าสายเยอะเกินไปถ้าถ้าเส้นดินร่วงแต่ไม่แตกกระจายก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่แล้วก็อีกวิธีหนึ่งง่ายๆก็คือเอามือที่เปื้อนดินเนจุ่มลงไปในน้ําห้ามแกว่งห้ามถูแล้วก็ยกขึ้นเลย ถ้าปรากฏว่ามือนี่สะอาดเลยเนี่ยแสดงว่าใช้ไม่ได้เพราะมีทรายเยอะเกินไปแต่ถ้ามีดินติดอยู่ที่มือบ้างก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าเราต้องไปล้างมือเป็นเวลานานแสดงว่ามีดินเหนียวเยอะเกินไปถ้าจะใช้ก็ต้องเพิ่มแกลบหรือทรายมากขึ้นโดยเฉพาะทรายต้องเพิ่มมากขึ้นจากนั้นนำดินที่ผสมเสร็จแล้วปั้นเป็นวงกลมแบนๆอุดตามช่องว่างระหว่างหินให้เต็ม ให้หน้าฐานที่จะก่ออิฐมีขนาดใหญ่กว่าอิฐพอสมควรเพื่อการรับน้ำหนักของผนังบริเวณพื้นผิวทำให้ไม่เรียบโดยเอานิ้วเจาะลงไปเป็นการเพิ่มหน้าสัมผัสดินเพิ่มแรงเสียดทานกับก้อนอิฐที่จะนำมาก่อส่วนที่ความสูงต่างกันควรก่อเป็นเหลี่ยมไว้รองรับอิ การทำอิดเหยียบดินที่มีส่วนผสมของดินและกแกลบบใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดด้านในของแม่แบบเพื่อที่จะถอดแบบได้โดยง่ายจากนั้นเทดินที่เหยียบแล้วลงในแม่แบบโดยเริ่มจากอัดดินเข้ามุมก่อน <c oughs> การก่อผนังให้ติดตั้งวงกบประตูก่อนในบริเวณที่ต้องการแล้วเริ่มผสมดินสำหรับก่อผนังคล้ายกับดินทําอิฐแต่ให้เหลวกว่าเพื่อง่ายแก่การก่อดินที่นำมาก่อไม่ควรหนาจนเกินไปจะได้แห้งเร็วและแข็งแรงก่ออิฐตามแนวนอนสลับกันเพื่อความแข็งแรงเมื่อได้ระดับที่ต้องการเป็นช่องหน้าตา่าง วางวงกบหน้าต่างใช้ไม้ค้ำไว้ก่ออิดไปรอบๆทั้งนี้วงกบหน้าต่างสามารถทำเองก็ได้หรือซื้อมาก็ได้หรือจะเว้นช่องประตูนหน้าต่างไว้แล้วมาใส่ที่หลังก็ได้การก่อสามารถตัดอิฐเป็นขนาดที่พอเหมาะกับช่องที่ว่างอยู่ได้ส่วนการทำช่องบนผนังก็ทำได้โดยการวางอิดด้านแคบหรือใช้ฟางคลุกดินปั้น ติดบนผนังได้เลยของหลังคาบ้านดินแบบก่อด้วยอิฐเนี่ยจะเป็นการาใช้ผนังรับน้ําหนักก็คือจะใช้ผนังในการเฉลี่ยรับน้าหนักของหลังคาซึ่งเป็นระบบที่ต่างจากการใช้เสารับน้าหนักของบ้านทั่ว,วไปพาดคานไม้บนผนังตับผิวผนังให้วางได้พอดี แล้วใช้ฟางผสมดินพาดยึดคานกับผนังตั้งโครงสร้างหลังคาบนคานตามแบบไม้ชายคาที่พาดลงมาใช้ฟางผสมดินยึดและรองให้ติดกับผนังหรือคานนอนชายคาควรยื่นออกมากันฝนสาดผนังได้นำไม้ไผ่ซีกมามัดติดโครงหลังคาวางเป็นขอบชายคาจากนั้นก็มุงหลังคายาก หรือจะใช้กระเบื้องสังกะสีอะไรก็ได้ใช้ตอกหรือลวดมัดวิธีดูหลังคายญ้าว่าน้านไหนอยู่ในด้านไหนอยู่นอกด้านที่เอาเข้าด้านในจะสั้นกว่าด้านที่ออกด้านนอกจะเป็นปลายแหลมยอดหลังคาให้พับแล้ววางข้องใช้ไม้ไผ่หีบมัดติดกับโครงหลังคา แนวชัยคาทำร่องน้ำเป็นแนวรอบบ้านกันน้ำไปถึงผนังหลังจากก่อเสร็จก็จะเป็นการฉาบบ้านซึ่งการฉาบบ้านดินก็จะใช้วัสดุอันเดียวกันก็คือส่วนผสอมอันเดียวกับที่เราทำทำอิฐหรือที่เราก่อแต่เพียงแต่ทำให้เหลวนิดหนึ่งแล้วก็ฉาบเหมือนกับฉาบบ้านทั่วไปส,ส่วนมากก็ใช้มือฉาบจากข้างล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างก็ได้แต่ถ้าอยากให้เรียบเนี่ยอาจจะใช้น้ำ ใช้ม uh, mm ือจุ่มน้ําแล้วรูปๆนิดหน่อยหรือจะใช้ถ้าไม่อยากใช้น้ําเลยก็ใช้ขวดหรือใช้พลาติกถูๆหน่อยก็ได้ก็จะเรียบสวยมาก To show the the foundation, so it's not all covered. Mm hmm. um, and also, if it's, I, I think if it's connected to the to the ground, then the termites can get in from the from the bottom and inside the wall. Mm hmm. So the purpose of having this was was to to have a barrier การทำสีมีส่วนผสมสามอย่างคือ 1. ดินสีที่ต้องการ 2. ทรายและ3กาวหรือแป้งมันการเตรียมดินสีควรแช่น้ำและร่อนดินสีเตรียมไว้ก่อนทรายควรร่อนให้ละเอียด แป้งมันอัตราส่วนแป้ง1กิโลต่อน้ำา13าลิตรเตรียมโดยต้มน้ำา12ลิตรให้เดือดแล้วผสมแป้งมันหนึ่งกิโลกร,รมัมกับน้ำเย็นหนึ่งลิตรให้ละลายดีแล้วเทลงในน้ำเดือดคนจนใสก็ใช้ได้จากนั้นผสมกันโดยใช้ดินสีหนึ่งส่วนทราย3-4ส่ส่วนแป้งมันใส่ให้เหลวหรือข้นก็ได้ตามต้องการ ถ้าชอบสีทรายจะผสมทรายกับแป้งมันทาเป็นสีเลยก็ได้โดยไม่ต้องผสมดินสีเลยขั้นตอนสุดท้ายคือการเทพ,พื้นบริเวณที่จะทำเป็นเตียงถมดินจนได้ระดับที่ต้องการก่อนแล้วอัดให้แน่น เทหินเกลี่ยแล้วอัดให้แน่นไม่จําเป็นต้องหนามากเททรายทำแบบเดียวกับเทหินฉาบด้วยดินผสมแกลบใช้เกลียงทำให้ผิวเรียบที่ต้องทำเป็นชั้นๆก็เพื่อระบายอากาศผ่านช่องหินกับทรายหากใช้ดินฉาบอย่างเดียวจะระบายอากาศยากเพราะดินเหนียวมีความหนาแน่นสูง คราวนี้ลองมาดูการทำบ้านดินอีกวิธีหนึ่งที่เรียบง่ายไม่ต่างจากวิธีแรกนักคือเทคนิคโครงไม้ซึ่งเราจะนำเสนอเฉพาะขั้นตอนที่แตกต่างกันกับวิธีการสร้างด้วยอิดดินดิบเรามีการสร้างห้องน้ำเป็นตัวอย่างค่ะเริ่มจากการเตรียมพื้นที่ที่จะวางฐานทำให้พื้นเรียบปรับพื้นให้เรียบก่อนซึ่งอาจจะใช้น้ำราดเพื่อให้ดินแน่นขึ้น ในคราวนี้จะเป็นการก่อสร้างที่ใช้เสาเป็นตัวรับน้ำหนักการเทพื้นปูนวางอิฐเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าผสมปูนในพื้นที่ที่ต้องการให้เป็นพื้นหลังจากนั้นเกลี่ยให้เต็มพื้นที่ตั้งอิฐสำหรับทำแนวฐานผนังและเสา เงเสาไม้ไผ่เป็นแนวรอบๆและเสาที่จะติดตั้งประตูเทปูลงในแบบที่ใช้อิดตั้งไว้แล้วรอให้แห้งจากนั้นหันมาเตรียมโครงไม้ไผ่นำไผ่ซีมาขัดเป็นชั้นๆรอบๆเป็นตารางโป่งทั่วผนังเว้นระยะระหว่างชั้นพอประมาณใช้ลวดหรือตอกมัด โดยเว้นช่องประตูไว้ส่วนเสารับหลังคาให้ขุดหลุมลึกพอประมาณทั้งสี่มุมข้างเสาไม้ไผ่เพื่อตั้งรับเสาหลังคาส่วนการเปาะดินนั้นสามารถใช้ดินแถวๆนั้นขุดแล้วคลุกตรงนั้นเลยใช้ฟางเป็นเส้นใหญ่คลุกดินมาพับกลางพาดลงไปที่โครงไม้ไผ่แต่ละชั้น พันฟางรอบเสาไม้โครงหลังคากับเสาไม้ไผ่เพื่อยึดเข้าไว้ด้วยกันส่วนที่จะทำช่องหน้าต่างเว้นช่องว่างไว้จากนั้นฉาบด้วยดินผสมแกลบถึงเวลาแล้วที่มนุษย์เราจะต้องกลับมาคิดถึงภูมิปัญญาอันเก่าแก่ของโลกที่ได้รับการพิสูจน์มายาวนานว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ มนุษย์เราต้องกลับมาต่อยอดจากภูมิปัญญาของคนโบราณเพื่อที่จะทําให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแล้วเราจะมีเวลาบ้างมากขึ้นบ้านดินเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการมีชีวิตที่ง่ายขึ้นและคนที่ต้องการที่จะมีอิสระภาพในชีวิตมากขึ้นเพื่อที่จะได้มีความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันไม่ใช่เรื่องของการแก่งแย่งช่วงชิงจนไม่มีเวลาได้อยู่กับตัวเองใกล้สุดต๊ กว้างใหญ่รมหายใจฉันคือฝุ่นดินก็อเร่งสารใหญ่ทุกชีวินจากพื้นดินเป็นไออุ่นสู่บ้านเราแล้วล รวมกันเป็นบานด้วยสองมือกอบกำสร้างสรรค์ ความรู้เพิ่มเติมในการสร้างบ้านดินการวางท่อประปาและหัวก๊อกน้ำในระบบน้ำเข้าบ้านทำได้ทั้งขณะก่อสร้างหรือหลังก่อสร้างขณะยังไม่แห้งสนิทสามารถใช้ไม้เจาะได้เลยถ้าแห้งแล้วอาจใช้สว่านเจาะและไม่ควรให้ข้อต่อท่ออยู่ในดินเพื่อเรียงปัญหาน้ำรั่วแล้วไม่เห็นอีกทั้งง่ายต่อการดูแรลรักษาและยังช่วยไม่ให้ผนังชื้นด้วย ส่วนระบบไฟคล้ายระบบน้ำแต่ทั้งหมดสามารถอยู่ในดินได้จะทำที่หลังหรือระหว่างก่อสร้างก็ได้การใส่วงกบประตูหน้าต่างที่หลังขณะก่อสร้างเว้นช่องว่างไว้สำหรับประตูหน้าต่างแต่งขอบช่องที่จะวางวงกบให้พอดีวางวงกบใช้ดินผสมแกลบเป็นตัวยึด อุดตามช่องว่างระหว่างดินกับวุงกบการทำเสาดินเนื่องจากบ้านตัวอย่างเป็นบ้านใต,ต้ถุนสูง mouvement. ก่อสร้างมาระยะเวลาหนึ่งแล้วไม้เสาเริ่มผุจึงใช้ทำเสาดินทับบนเสาไม้เดิมเพื่อให้ดินรับน้ำหนักแทน สิ่งที่ได้ต่อมาก็คือนอกจากจะแข็งแรงขึ้นแล้วบ้านก็มีฐานที่แน่นแข็งแรงกว่าเดิมไม่ไหวเหมือนเสาไม้แบบเดิมโดยก่อก้อนอิฐในเสาจนถึงระดับที่ต้องการเชื่อมไม้กับอิฐด,ด้วยฟางผสมดินพันเสาไม้แล้วฉาบดินทับการทำที่นั่งระหว่างเสา ทำได้ง่งายโดยก่ออิฐเป็นแนวระหว่างเสาความสูงตามต้องการที่สามารถนั่งได้ถมดินด้านในฉาบปิดหน้าดินที่จะเป็นที่นั่งบ้านดินจุดเชื่อมโยงศรัทธาที่หล่นหายไปกับการเวลาและคุณค่าแห่งภูมิปัญญาจากอดีตสู่ปัจจุบันสู่ศรัทธาแห่งชีวิตและวิถีเพื่อหัวใจคุณ จะสัมผัสถึงกันและกันและสัมผัสถึงธรรมชาติอีกครั้ง I'm feeling fantastic. I'm very, very proud of our accomplishment as a group, and I want to move in. <laughs> a beautiful experience playing with the earth today. Um, just such a different consistency of earth that I've ever felt, really. And it's been really special to build, you know, from rocks as the foundation to mud cob, adobe bricks, um, beautiful thatch. Wood and then painting it with sand and beautiful clay was just a perfect, perfect finish. Yeah, good. I feel I feel whole and I feel holistically perfect. Yeah. Um, I just think it's really awesome that that we finally made um, a house from scratch and finished it in one workshop. And it's really, really nice to be like with everybody's energy. That everybody's like really, really stoked about about having finished this. And I'm, I'm pretty excited too. My mm -hmm. yeah, sweet mm -hmm. Okay, my my name is Michelle, Michelle Spahn, I'm from Holland. And I will share a little bit about what actually I'm I'm up here, what I'm doing. Um, this is my house. And this is part of the gardens that we have here. There's more gardens around here. Um, I think basically in life, we've sort of, particularly in the West, we've sort of drifted away from uh, what we call a more natural way of living. So, some things we have come up here with is um, building with earth. This is a half earth, half wooden building. We grow our own food. And we preserve seeds, seeds of rare plant varieties that people don't grow anymore because of all the monocultures that we grow nowadays—the easy-to-process, um, fast-food things, so to say. Um, we're in a Buddhist country here, and one of the things the Buddha said was, "You need four things in life that, like, are basic necessities. One is food." The next one is medicine, the next one is shelter, and the other one is clothing. So, clothing we do buy, and we're not fanatical about having to do everything by ourselves, but uh, two things like, are very easy to do. And one is building our own house, and the other one is growing our own food just around us. So, this is what we teach people here and in Holland as well.